สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เอาละเจ้ามีตาช่างตีเหล็กหรือไม่ ข้าจะเริ่มการลงทะเบียนของเจ้า ในกรณีที่เจ้าไม่ทราบสมาคมช่างตีเหล็กเมืองซือไรเคอร์ จะปฏิบัติตามกฎที่คล้ายกับสมาคมช่างตีเหล็กแห่งอื่นๆทั่วทั้งทวีป พนักงานเหลือบไปที่ตาสัญลักษณ์ในมือของถังโอเหรนขณะที่เขาอธิบายต่อไปว่า ยิ่งช่างตีเหล็กยิ่งใหญ่ อำนาจของพวกเขาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น มันคือตาสีส้มที่มีดาวสีเหลืองสีดวงอยู่บนนั้น โทนของเหรียญตานี้ เขาเป็นช่างตีเหล็กอันดับ4งั้นเหรอ แม้ว่าช่างตีเหล็กระดับ4จะหาได้ไม่ยากนักที่โรงเรียนซือไรเคอร์ แต่เขาไม่เคยพบช่างฝีมือเด็กคนนี้มาก่อน อายุเฉลี่ยของสมาคมช่างตีเหล็กเมืองซือไรเคอร์มีแนวโน้มสูงกว่าสมาคมในวิทยาเขตอื่นๆ ท้ายที่สุดช่างตีเหล็กต้องใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนาน และการฝึกฝนทักษะที่ยาวนาน เมื่อถังเหรนก้าวเข้ามาในห้องเป็นครั้งแรก พนักงานก็รู้สึกทึ่ง เมื่อตาระดับ4เข้ามาในภาพ เขาก็ประหลาดใจ จริงงั้นเหรอ มือที่สั่นเทาจับตานั้น สอดเข้าไปในช่องเล็กๆบนอุปกรณ์ระบุตัวตน บันทึกรายละเอียดของข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของบัตรจะได้รับอย่างรวดเร็วโดยไม่คำนึงถึงอาชีพของพวกเขา ถังโอเรน เพศชาย เกิดที่เมืองลุ่งโรจน์ สมาชิกของสมาคมช่างตีเหล็กทะเลตะวันออก ช่างตีเหล็กระดับ4 ผู้ชนะอันดับ2ของการแข่งขันช่างตีเหล็กระดับเยาวชน ในการแข่งขันระหว่างกลุ่มพันธมิตรทะเลตะวันออก จำนวนภารกิจการตีขึ้นรูปที่เสร็จสิ้น เสียงของเขาลดลงและต่ำลง เมื่อภาพของถังเหรินฉายบนหน้าจอ เพื่อยืนยันตัวตนของเขา พนักงานไม่สงสัยเลยว่าเขาเป็นใคร มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างข้อมูลบนตรา ไม่ต้องพูดถึงของปลอมสามารถเปิดเผยได้ง่ายมาก จนไม่คุ้มกับเวลาในการผลิต ในขณะเดียวกันหยวนเอินถูกแช่แข็งที่ด้านข้างของถังโอเหรน เขาเป็นช่างตีเหล็กระดับ4งั้นเหรอ เขาเดาว่าถังโอเหรนมีพรสวรรค์โดยพิจารณาจากวิธีที่เฟิงอู่หยูคัดเลือกเขามาเป็นการส่วนตัว แต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเยาวชนคนนี้จะมีตำแหน่งสูงเช่นนี้ ผู้เชี่ยวชาญระดับ4นั้นหายากในชั้นปีที่4ไม่ต้องพูดถึงชั้นปีที่1คนที่มีความสามารถดังกล่าวกลายเป็นเรื่องธรรมดาในชั้น5และชั้น6เท่านั้น ข้าพบสมบัติแล้วเนื่องจากเขาเป็นช่างตีเหล็กระดับ4เขาจึงต้องมีความสามารถในการปรับแต่งพันการเกรด2อย่างน้อยที่สุด นี่เหรียญตาของเจ้าเอาคืนไป ชายหนุ่มพูดน้ำเสียงของเขาดูสุภาพกว่าเมื่อก่อนอย่างชัดเจน ในฐานะเพื่อนช่างตีเหล็กเขาเข้าใจดีกว่าหยวนเอิน อัจฉริยะที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนของช่างตีเหล็กอันดับ4อายุ13ปี มันทำให้รากฐานของประวัติศาสตร์ช่างตีเหล็กสั่นคลอนขนาดไหน บางทีสถาบันอาจงอกฎและทำข้อยกเว้นเพื่อคัดเลือกเขาสำหรับพรสวรรค์อันมั่งคั่งของเขา เจ้าเป็นนักเรียนทำงานงั้นเหรอชายหนุ่มถาม ถังโอเหรนพยักหน้า พนักงานจ้องเขม็งและมีบางอย่างแวบเข้ามาในดวงตาของเขาบางสิ่งที่ใกล้จะเข้าใจข้าจะอธิบายวิธีการจ่ายเงินที่นี่เนื่องจากตาที่เจ้าได้รับบอกว่าเจ้าเป็นช่างตีเหล็กอันดับ4เจ้าจะได้รับ 2,000 คะแนนต่อเดือนและเข้าถึงโรงตีเหล็กส่วนตัวขนาด 20 ตารางเมตรซึ่งเหมาะสมกับอันดับของเจ้าและจะได้รับการอัปเกรดเมื่ออันดับของเจ้าก้าวหน้านอกจากนี้สมาคมจะจัดหาโลหะให้เจ้า10 ชิ้นในแต่ละเดือนเพื่อใช้ตามที่เจ้าต้องการและส่วนลด 8% เมื่อซื้อโลหะเพิ่มเติมจากสมาคม เจ้ายังสามารถใช้งานกับสมาคม หากเจ้าต้องการให้สมาคมขายผลิตภัณฑ์ในนามของเจ้า เจ้าต้องละทิ้งค่าธรรมเนียม5% เห็นได้ชัดว่าส่วนที่เหลือจะไปหาเจ้าเพื่อแลกกับผลประโยชน์ทั้งหมดเหล่านี้เจ้าต้องทำงานให้เสร็จ3งานในแต่ละเดือนแน่นอนว่าทั้ง3งานจะเหมาะกับตำแหน่งของเจ้าสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหากเจ้าประสบปัญหาใดๆโปรดอย่าลังเลที่จะมาขอความช่วยเหลือจากสมาคม มีประโยชน์มากมายสำหรับการเข้าร่วม ตลอดเส้นทางสู่การเป็นช่างตีเหล็กถังโอเรนได้สะดุดภูเขาหลายลูกที่ขวางทางไม่ได้และตอนนี้เขาได้ลิ้มรสผลไม้แสนหวานที่เกิดจากการลงแรงของเขาไม่ว่าที่ไหนช่างตีเหล็กมักจะเป็นที่ต้องการสูงเสมอดังที่เห็นได้ชัดจากผลประโยชน์ที่สมาคมช่างตีเหล็กเมืองซือไดเคอร์เสนอให้ ข้าต้องการทำงานบางอย่างโปรดมอบโรงตีเหล็กให้ข้าด้วย นี่คือสิ่งสำคัญ2ประการของเขาในวันนี้ การได้โรงตีเหล็กส่วนบุคคลจะช่วยให้เขาฝึกฝนการตีขึ้นรูปและทำงานให้เสร็จสิ้นรวบรวมคะแนนภารกิจระหว่างทาง สาขาสำนักถังน่าจะซ่อนอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนซือไดเคอร์ ถังโอเหรนจะต้องถามอู่จางคงว่ามันอยู่ที่ไหน และเมื่อเขาได้รับข้อมูลแล้ว เขาก็จะไปรายงานตัว โดยจัดตารางงานที่วุ่นวายซึ่งเต็มไปด้วยภารกิจสำหรับทั้งโรงเรียนซือไดเคอร์และสำนักถัง เขาจะสร้างรากฐานอันดับที่ 5 ของเขา ในขณะที่สร้างงานในปีหน้าให้เสร็จโดยใช้วิธีการหลอมวิญญาณที่ช้าและสม่ำเสมอ โปรดรอสักครู่ หลังจากนั้นไม่นานพนักงานก็พาถังโอเรนไปตามทางเดินที่ยาวและแคบ คดเคี้ยวเหมือนงูขด ประตูทั้งสองข้าง เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนถังโอเรนก็ตระหนักว่าคล้ายกับท่อในห้องโถง ทุกขั้นตอนพนักงานพูดพร่ำเตือนเขาถึงรายละเอียดที่สำคัญบางอย่างตัวอย่างเช่น ทุกสมาคมต่างก็มีพื้นที่ของตัวเอง และที่ห้องทั้งสองข้างทางเดิน เป็นห้องสำหรับช่างตีเหล็กระดับ 4 ขึ้นไป ทุกโรงปฏิบัติงานติดตั้งฉนวนป้องกันเสียงรบกวนดังนั้น ไม่ว่าจะเหวี่ยงค้อนด้วยความโกรธเพียงใด ก็ไม่มีเสียงรอดออกจากห้อง หมายเลขห้องตีเหล็กของถังโอเรนนั้นจำง่ายมันคือ 88 นี่คือการ์ดประตูห้องตีเหล็กของเจ้า ใช้งานได้ฟรี หากเจ้าต้องการซื้อเหล็ก หรือต้องการรับงาน ให้ไปที่แผนกต้อนรับ และเราจะช่วยเจ้าทันที ตกลง ข้าจะรบกวนท่านเมื่อถึงเวลา ถังเหรนเข้าสู่ห้องตีเหล็กของเขาโดยมีหยวนเอินพ่วงมาด้วย ชั้นวางโล่งๆทั้งสองข้าง เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีฝุ่นเข้ามาตรงกลางห้องมีโต๊ะตีเหล็ก เพียงชำเลืองมองถังเหรนก็รู้ว่า นี่เป็นประเภทมาตรฐาน แม้ว่าจะไม่หรูหราเท่าเฟิงอู่หยู แต่ก็เป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยมากที่สุด ห้องเปล่าผนังแต่ละด้าน ถูกล้อมด้วยโลหะ ถ้าเขาไม่รู้มากกว่านี้ เขาอาจสาบานได้ว่าเขาจะก้าวสู่โลกแห่งโลหะ ถึงไม่ใหญ่มากนักแต่ก็ยังดี ข้าสามารถพิจารณาห้องตีเหล็กนี้ เป็นห้องหาเงินจากนี้ไป นอกจากนี้ถังโอเรนจะได้รับการจัดสรรรายเดือนของเขาซึ่งเป็นโลหะ10 ชิ้น ช่างตีเหล็กอันดับ 4 ได้รับการปฏิบัติอย่างดี แม้ว่าจะไม่มีโลหะใดใน10 ชิ้นที่มีค่าหรือหายากเป็นพิเศษ แต่พวกมันทั้งหมดนั้นก็ฟรี ไม่มีทางที่เขาจะปฏิเสธสิ่งนั้นได้ เขาจัดโลหะที่ได้มาใหม่กับโลหะที่มีค่าน้อยกว่าบางส่วน จากวงแหวนเก็บของบนชั้นวาง และด้วยเหตุนี้ห้องตีเหล็กจึงดูไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป เลือกเอาสิถังโอเหรนชี้ไปที่ชั้นวางหยวนเอินกับท่าทางของเขาด้วยการจ้องมองที่ว่างเปล่า ข้าไม่แน่ใจว่าข้าต้องการอะไร ข้าต้องการชุดเกราะเต็มชุด ดังนั้นข้าจะทำตามกับสิ่งที่เจ้าแนะนำ ตาของถังโอเรนเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เจ้าต้องการสร้างชุดเต็มหรือไม่ เจ้ากำลังเตรียมที่จะเป็นวิญญาจารย์เกราะต่อสู้แล้วเหรอ หยวนเอินพยักหน้า ข้าคิดว่ามันคงยาก เพราะร่างกายของเจ้าโตเกินไปเมื่อเจ้าใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ ถังโอเรนยิ้ม เออใช่ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าคืออะไร มันทรงพลังมาก มันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ถ้าข้ารู้ มันคือลิงยักษ์ไททันหยวนเอินตอบหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ลิงยักษ์ไททันงั้นเหรอดวงตาของถังโอเรนผุดขึ้น แน่นอนว่าเขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ลิงยักษ์ไททันเป็นที่รู้จักในฐานะราชาป่าตระกูลในหมู่สัตว์วิญญาณแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับใครบางคนที่เป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาดังนั้นเจ้าคิดว่ายังไง หยวนเอินถามถังโอเรนคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งเกียร์สั่นอยู่ในหัวของเขา โลหะล้อมวิญญาณจะดีที่สุดสำหรับเจ้าซึ่งจะทำให้เจ้าสามารถรวมเกราะของเจ้าเข้ากับร่างกายและรองรับเจ้าได้ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงของเจ้าจะใหญ่แค่ไหน ในบทเรียนวันนี้อาจารย์ประจำชั้นของข้ากล่าวว่าเกราะต่อสู้มีไว้เพื่อให้วิญญาณยุทธการต่อสู้สวมใส่ดังนั้นเกราะต่อสู้ระดับคำเดียวจึงไม่อาจนับเป็นเกราะต่อสู้ที่แท้จริงได้แต่ทว่าข้าไม่คุ้นเคยกับวิธีสร้างเกราะต่อสู้มากเกินไป และไม่รู้ว่าเกราะต่อสู้ระดับคำเดียวสามารถเปลี่ยนไปพร้อมกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าได้หรือไม่ ทำได้หยวนเอินกล่าวแต่กระบวนการประดิษฐ์นั้นซับซ้อนมากเอาละถ้าอย่างนั้นเจ้าแค่พันกันโลหะที่มีความเหนียวสูงสำหรับข้านะอีกครั้งถังโอเรนเจาะลึกเข้าไปในความคิดของเขาดังนั้นเจ้าจึงต้องการโลหะแบบเดียวกับค้อนของข้า โลหะสวรรค์มีความเหนียวสูงและถือได้ว่าเป็นโลหะเกรดกลางที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งสำหรับการสร้างชุดเกราะเจ้าจะต้องหาผู้ออกแบบและสร้างจักรกล ตกลงโลหะสวรรค์พันกันคือการเดินเล่นในสวนสาธารณะสำหรับถังโอเรนเนื่องจากหยวนเอินเป็นลูกค้ารายแรกของเขาตั้งแต่มาที่โรงเรียนซือไดเคอร์ถังโอเรนจึงอนุญาตให้เขาอยู่ดู หลังจากนั้นก็ใช้ค้อนทุบไปหลายครั้งแสงสีเงินก็พุ่งออกมาจากโลหะปล่อยให้หยวนเอินอ้าปากค้างกับคำพูดของเขา เจ้าทำได้เร็วเกินไป เจ้าได้รับค่อนข้างดีในครั้งนี้มันถูกค้อนหลอมวิญญาณพันการดังนั้นมันจึงเป็นการปรับแต่งพันการเกรดหนึ่งเจ้าไม่คิดว่าการบริจาค 1,100 คะแนนนั้นถูกเกินไปสำหรับของแบบนี้งั้นเหรอ หยวนเอินรับโลหะสวรรค์อย่างระมัดระวังแล้ววางมันลงพยักหน้ามันราคาถูกแต่ข้าจะบอกความลับเกี่ยวกับโรงเรียนซือไดเคอร์ให้เจ้าฟัง หากเจ้าตกลงที่จะตีเหล็กเพื่อข้าในราคานั้นตกลงถังโอเหรนตกลงที่จะต่อรองทันทีหัวใจเต้นแรงพร้อมกับความคาดหวังที่เห็นได้ชัดในห้อง ข้าต้องการให้เจ้าตอบคำถามอีก 2-3 ข้อเกี่ยวกับนักเรียนทำงานด้วยใส่คำตอบเหล่านั้นลงไปและข้าสัญญาว่าจะสร้างโลหะพันการให้เจ้าในราคานั้นต่อไป ข้อตกลงนี้มีไว้สำหรับเจ้าเท่านั้น ตกลง หยวนเอินพูดอย่างมีความสุข ถังเหรินรับรู้จากน้ำเสียงของหยวนเอินว่า เขาขายโลหะพันกันของเขาในราคาถูก แต่สิ่งนี้สามารถสร้างหรือทำลายผู้มาใหม่เช่นเขาได้ นอกจากนี้หยวนเอินเป็นเพียงคนเดียว เขาไม่จำเป็นต้องปรับแต่งมากเป็นพันๆครั้งสถาบันการศึกษาซื้อโลหะบริสุทธิ์พันกันเกรดหนึ่งด้วยคะแนนสะสมขั้นต่ำ 2,000 คะแนน มุมปากของถังเหรินเริ่มกระตุก แต่รางวัลการปรับแต่งพันการเกรดหนึ่งของนักเรียนทำงานล้วนเป็น 1,000 คะแนน หยวนเอินพูดขึ้นว่า นั่นเป็นเพราะเจ้ายังไม่ได้เข้าร่วมสมาคมช่างตีเหล็ก มีค่าธรรมเนียมเพียง 5% ที่เจ้าเข้าร่วมตอนนี้ไม่ใช่หรือ นอกเหนือจากเราเป็นนักเรียนทำงานที่ต้องรับภารกิจไม่กี่อันทุกเดือน จะไม่มีใครมายุ่งกับงานที่ทางฝ่ายบริหารให้มา เจ้าจะถูกโกงถ้าเจ้าทำเท่านั้น ถังเหรินกล่าวว่า เอาละข้าเข้าใจแล้ว ยังดีที่ไม่ทันรู้ตัว เลยอยากถามเจ้าว่ามีความลับอะไร เกี่ยวกับนักเรียนทำงานบ้างไหม ทำไมผู้คนถึงทำตัวแปลกๆ เมื่อรู้ว่าข้าเป็นนักเรียนทำงาน นั่นเป็นเพราะว่านักเรียนทำงานเป็นคนประหลาด หยวนเอินตอบอย่างตรงไปตรงมา โดยปกติแล้วโรงเรียนจะรับผู้ที่สอบไม่ผ่าน แต่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในด้านหนึ่งในฐานะนักเรียนทำงาน บุคคลที่มีคุณสมบัติพิเศษจะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักเรียนทำงานด้วย ตัวอย่างเช่น ผู้อาวุโสเฟิงที่เจ้าพบก่อนหน้านี้ เคยเป็นนักเรียนทำงาน อาศัยพรสวรรค์ในการตีเหล็กของเขา เขาสำเร็จการศึกษาจากร้านด้านนอกเมื่ออายุได้ 34 ปี แต่ในปีเดียวกันนั้นเอง เขาประสบความสำเร็จในการหลอมวิญญาณ และบุกเข้าสู่อันดับที่ 7 กลายเป็นช่างตีเหล็กนักบุญ สถาบันได้ยกเว้นเขา ซึ่งเป็นช่างตีเหล็กที่อายุน้อยที่สุดในทวีป และยอมรับเขาเข้าสู่ลานด้านในจากนั้น การฝึกฝนของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น เขาพัฒนาขึ้นจาก 6 วง เป็น 9 วงใน 20 ปี เขากลายเป็นราชทินานามพรหมายุทธและช่างตีเหล็กอันดับ 8 นักเรียนทำงานสร้างแบบอย่างของการไปถึงจุดสูงสุด ในสายตาของนักเรียนธรรมดา นักเรียนทำงานคาดเดาไม่ได้ โอกาสที่นักเรียนทำงานจะเข้าสู่ลานด้านใน คือ30%ซึ่งสูงกว่านักเรียนทั่วไปมาก แน่นอนว่าเราอยู่ภายใต้แรงกดดันมากกว่าพวกเขาเช่นกัน สถาบันการศึกษาได้กำหนดระบบการทำงานสำหรับนักเรียนสำหรับผู้ที่เก่งในด้านใดด้านหนึ่ง แต่ไม่ผ่านเกณฑ์การรับเข้าเรียนแต่ตอนนี้ หลังจากที่นักเรียนทำงานมาหลายชั่วอายุคน คำสองคำนี้ก็เพียงพอแล้ว ที่จะเรียกร้องความเคารพจากนักเรียนทั่วไปในโรงเรียน ในที่สุดถังโอเรนก็เข้าใจว่าทำไม อาจารย์ธุรการถึงบอกเขาว่า อยากเอาความอับอายมาสู่นักเรียนทำงานในวันนั้น ดังนั้นผู้อาวุโสไซไม่ได้ลงโทษเราด้วยการทำให้เราเป็นนักเรียนทำงาน เจ้ามีคำถามอื่นอีกไหม หยวนเอินถามถังโอเรนกล่าวว่า ข้ายังมีคำถามเจ้าแข็งแกร่งมาก ทำไมเจ้ายังไม่เข้าไปในร้านด้านในล่ะ เจ้าอายุเท่าไหร่ ข้าอายุ 15 ปี ข้าเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไดเคอร์เมื่ออายุ 12 ปี เหตุใดข้าจึงไม่เข้าไปในร้านด้านในข้าบอกไม่ได้ มันเป็นความลับ ร่องรอยของความเหงาปรากฏอยู่ในดวงตาของหยวนเอินเอาละ ถ้าเจ้าไม่ต้องการถามอะไรอีก ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ข้ายังต้องการทำงานของตัวเองให้เสร็จใช่แล้ว ข้าเป็นนักออกแบบจักรกลระดับ 3 หากเจ้าต้องการออกแบบใดๆในอนาคตมาหาข้า และข้าจะให้ส่วนลดเจ้า ถังโอเรนยิ้ม ไม่ฟรีงั้นเหรอ หยวนเอินมองเขาฟรีงั้นเหรอ โรงเรียนซือไดเคอร์สนับสนุนระบบที่ยิ่งเจ้าทุ่มเทมากเท่าไหร่ เจ้าก็ยิ่งได้รับประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น เพื่อให้ได้บางอย่างเจ้าต้องทุ่มเท เอาละเอาละหยุดจริงจังได้แล้วไปกันเถอะ เรากำลังจะไปทางเดียวกัน ดังนั้นข้าจะไปกับเจ้า ถังเหรินได้ประโยชน์มากมายจากการออกนอกบ้านครั้งนี้ การเข้าร่วมสมาคมช่างตีเหล็กจะทำให้ชีวิตของเขาง่ายขึ้นมาก นั่นคือการจัดหาอาหารให้เขาเอง เจ้าได้สิ่งที่ต้องการแล้วดังนั้น อย่าลืมเลี้ยงอาหารค่ำข้าด้วย เจ้าเป็นคนกินได้จริงๆ หยวนเอินมองเขาอย่างหมดหนทาง พวกเขาออกจากอาคารเรียนและเดินกลับไปหอพักขณะที่พวกเขามาถึงป่า หยวนเอินก็เงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปไกล ถังโอเรนสังเกตเห็นความเงียบงันกระทันหันของหยวนเอิน เขายังมองไปในทิศทางเดียวกัน คนที่นั่งอยู่บนชายป่า ร่างของเขาหันไปทางหอพัก ชายคนนั้นสวมเครื่องแบบสีเขียวของโรงเรียนซือไดเคอร์ ผมสีทองของเขาหวีกลับอย่างเรียบร้อย ถังโอเรนคิดว่าเขาดูคุ้นเคยเล็กน้อย หยวนเอินหยุดเดินในเวลาเดียวกัน ชายผมทองก็สังเกตเห็นพวกเขาและหันศีรษะของเขาถังโอเรนจำเขาได้ในทันที เมื่อวานเขาเป็นเด็กคนรวยที่ซื้อร้านเครื่องดื่มเพราะอยากได้เบอร์สาวใช่หรือไม่ เขามีวิญญาณยุทธการต่อสู้ของทูตสวรรค์ด้วยใช่ไหม เมื่อเห็นถังโอเรนและหยวนเอิน ชายคนนั้นก็ลุกขึ้นและเดินมา เจ้าสองคนเคยเห็นสาวผมแดงที่นี่ไหม ที่จริงแล้วสาวผมแดงอาศัยอยู่ที่นี่หรือไม่ ชายคนนั้นจ้องมองพวกเขาอย่างเย่อหยิ่ง การปรากฏตัวของเขาทำให้คนอื่นๆหยุดนิ่ง เขายังคงมองหาสาวทูตตกสวรรค์งั้นเหรอ หัวใจของถังโอเหรินเต้นแรงถูกต้อง เธอได้บอกว่าเธอเป็นนักเรียนทำงานด้วยใช่ไหม เขาหันไปทางหยวนเอินโดยไม่รู้ตัว ในฐานะนักเรียนชั้นปีที่2หยวนเอินรู้เรื่องนักเรียนทำงานมากกว่า นอกจากนี้ ชายคนนี้เย่เจิ้งหยูยังเป็นนักเรียนชั้นปีที่2ความจริงที่ว่าเขาไม่รู้จักหยวนเอินยิ่งทำให้งง หยวนเอินมองเย่จิ้งหยูด้วยความเฉยเมย ข้าไม่รู้จักใครแบบนั้น โปรดหลีกให้พ้นทาง โดยไม่รอคำตอบหยวนเอินเริ่มเดินไปข้างหน้า ดวงตาของเย่เจิ้งหยูเป็นประกาย ข้ารอมาครึ่งวันแล้ว แต่ข้าพบพวกเจ้านักเรียนสองคนที่ทำงาน เมื่อกี้เจ้าพูดว่าไม่รู้อะไรเลยงั้นเหรอ เขายกมือขึ้นเพื่อดันหยวนเอินเข้าที่หน้าอก การแสดงออกของหยวนเอินมืดลงทันที รัศมีอันสง่างามพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา และเขากระแทกไหล่ของเขากับเย่เจิ้งหยู ความประหลาดใจกระพริบในดวงตาของเย่เจิ้งหยู เขาไม่ได้อยู่ในโรงเรียนซือไดเคอร์เป็นเวลานาน แม้จะเป็นนักเรียนลานด้านนอกก็ตาม ถ้าไม่ใช่เพราะความต้องการของตระกูล เขาคงเข้าไปในลานด้านในนานแล้ว เขาถูกบังคับโดยตระกูลของเขาให้ไปอยู่อย่างสันโดษเพื่อปลุกวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาทันที หลังจากที่ได้รับการยอมรับดังนั้น เขาจึงเริ่มเรียนในชั้นปีที่2เมื่อสำเร็จ นี่คือเหตุผลที่ไม่รู้จักหยวนเอิน เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของหยวนเอิน เขายังคงลดไหล่ของเขาเพื่อชนเข้ากับหยวนเอิน ถังโอเหรินถอยหลัง 2-3 ก้าว เขาไม่ต้องการที่จะกลายเป็นตัวประกัน ตามที่ถังโอเหรินคาดไว้ ผลที่ตามมาของการปะทะกันส่งผลให้เย่เจิ้งหยูกระเด็นไป ประกายแสงวาบในเวลาต่อมา ปีกกางออกด้านหลังเย่เจิ้งหยู และเขาต่อสู้เพื่อให้ตัวเองอยู่กลางอากาศในที่สุดร่างกายของเขาก็ปรับตัวได้เองกระนั้นอาการสั่นยังคงไหลลงมาที่ไหล่ขวาของเขา แม้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของทูตสวรรค์นั้นน่าเกรงขาม แต่ความแข็งแกร่งของมันไม่ได้อยู่ในอำนาจ เมื่อเผชิญกับอำนาจกดขี่ของลิงยักษ์ไททัน สัตว์วิญญาณที่เพียงแค่หมัดสามารถทำให้เกิดขึ้นกระแทกได้แม้แต่ถังโอเหรนก็ไม่มั่นใจในความแข็งแกร่งของเขา ถ้าเขาจะต้องต่อสู้กับหยวนเอิน เขาต้องใช้พลังสายเลือดทั้งหมดของเขา ถ้าเย่เจิ้งหยูสบายดี หลังจากได้รับการโจมตี มันจะแปลก เจ้า ความโกรธลุกโชนในดวงตาของเย่เจิ้งหยู เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ